สวัสดีครับลุง สวัสดีครับ นี่ได้เดินเลี่ยนอีกแล้วลุง มาเดินเที่ยวชม วันนี้อากาศดีเนาะ เดี๋ยวไป พรุ่งนี้จะดีกว่านี้
ไม่ใช่ Onkyo ขาย1,200ครับ ธรรมดานะเวลาชุดที่เขาถุงอะแต่ก็ไม่ใช่นะ มันมีถุง Onkyo เหมือนกันนะ MB เป็น MB Onkyo แต่ก็ไม่ใช่มันยากออกมา
สวัสดีพี่เบิร์ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีของมาเยอะเลยวันนี้
โอ้โหพี่ขายไปเยอะแล้วนะ
ฮะ
ขายไปเยอะแล้ว
เราขายไปเยอะแล้ว
ครับผม
โอ้โหเนี่ยอันนี้ซับเหรอลูกเบลเลอร์เลย
ซับครับขายไปแล้วเหมือนกัน
อ๋อมีคนเอาไปแล้ว
ครับผม
จองไปแล้ว
จองซื้อไปแล้ว
ขายเท่าไหร่เนี่ย
ฝากไว้ขายอยู่2,800
2,800ของอะไรอ่ะ
ของคัตตันของเยอรมันแล้วก็มันมีลูกอยู่2ตัวอันนั้นขายไป 1,500
แคนตัน ซับ เฮ้ยบีโหวันนี้มี
คันตันเหมือนกัน
B&W ด้วยนะ
ใช่ครับเมื่อวานก็มีวอเตอร์ฟันเดลขายไปแล้วเหมือนกัน
อ๋อเมื่อวานก็ขาย
ไม่อาทิตย์ที่แล้วนู่นแล้วก็มีพวกแอมเอิมอะไรยามาฮ่าแล้วขายไปแล้วเหมือนกัน
อาทิตย์ที่แล้ว เหรอ ฝนตกหลายหลายอาทิตย์ไม่ได้มาเลย
<laughs>
อ๋อ วันนี้คึกคืนฮะครับข้างมีอะไรวอด้วยเหรอว
ชอบยังวอมีเยอะนะ70-80
อ
ตัวนะ
มันใช้ได้อยู่เหรอใช้ได้ป่ะ
ใช้ได้อยู่ครับพี่เขา test อยู่ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
เหรอก็คือแบตยังโอเคอยู่
ใช่ครับ
จริงๆไปเปลี่ยนแบตก็ได้นะถ้า
แต่ว่ามันใส่ซิมได้นะเป็น touch screen ใส่ซิมบ้านเรา
อ๋อ ใส่ได้ด้วย
ใส่ซิมได้ครับโทรออกเล่น YouTube ได้นะ
เป็นโทรศัพท์ได้ด้วยแล้วก็เป็นวอลด้วยโอ้โห
เป็นโทรศัพท์ได้ด้วย ครับผม
หลายจริงโหนี่ B&W นี่เท่าไหร่เนี่ย
ขาย ไม่มี 50 บาท ไอ้ชาร์จขายอยู่400ไม่รู้เลย
B&W นี่เท่าไหร่เนี่ย
BMW ขายอยู่5,000
คู่ละใช่ไหม
คู่ละ5,000
คู่ละ ไม่ได้มาเกือบเดือนเลยเนี่ย
อ๋อเออใช่ที่นี่
เป็นเดือนเลยฝนตก ตกตกหยุดหยุด โอ้โหของนี้เอาไปหมดแล้วนี่
ยังครับอันนี้ก็
อ๋อยังไม่ได้แกะ
ออกมาตั้งเพราะว่าของใหม่มันไปหมดแล้วไงก็เลยของเก่าออกมา
นะโอ้นี่เยอะแยะเลย
ก็เลยออกมาแกะไม่เวลาแกะแล้วพี่
อย่างเนาะลูกค้าเต็มร้านเลยนะตอนนี้
คือเรื่องมันเต็มไงที่มันเต็มพอขายออกมาเราก็จัดที่ใหม่ที่ใหม่
มีคนโทรมาไหมขอเบอร์โทรผมไปเต็มเลย
มี
แต่ตอนหลังผมไม่ค่อยได้ให้นะผมบอกให้มาดูที่นี่แล้ว
โอ้โหมาจากสิงห์บุรีมาจากอะไร
ใช่เขาจะให้ส่งนะ
ใช่เขาจะให้ส่งแต่เราส่งไม่ได้ไงเพราะว่า
แต่ว่าส่งไม่ได้แล้วบางอย่างบางอย่างก็ขายไปแล้วบางอย่างเขามาเห็นคลิปทีหลังนะ
ใช่ใช่มันขายไป
บางอย่างมันขายออกไปแล้ว
ใช่มันขายไปแล้ว
คือมาดูที่นี่ดีกว่าเนาะ เนี่ยมาดูที่นี่คนก็เยอะเนาะ คือบางอย่างบางทีคนเขามาดูคลิปแบบคลิปมันคลิปเก่าไงแล้วก็ออกไปแล้ว
คลิปเก่า คลิปเก่า ก็อย่างเงี้ยพอมาปั๊บมันก็ไปแล้วนะ
ใช่ใช่มันเร็วนะเนี่ย Onkyo ชุดนี้นะ นี่ชุดเท่าไหร่เนี่ย Onkyo นี่
Onkyo ค่าเครื่องผมขายอยู่1,600
อ๋อแยกเครื่องแยกลำโพงใช่ไหม
แต่ถ้าใช่มันไม่ใช่ของมันมาคนละชุดแต่ถ้าเป็นลำโพงผมขายอยู่1,200มันแยกกันมาเพราะแรกผมคิดเป็น MD Onkyo พี่ก็ซื้อไปแล้วเหมือนกันแต่ไม่ใช่ชุดมัน
อ๋อนู่นน่ะชุดนู้นเอาไปแล้ว
ใช่ครับ มันเป็น Onkyo ครับ
เสียลำโพงเยอะจริง
อะไรอ่ะ ชิบหายอ่ะหนักปักเลย
หนักจะไม่อ่านนะเบาอ่านนะว่าระวัง
อ่ะ เอาไปแล้วพี่เอาแล้วเรียบร้อย
ครับ
ซื้อกันกัน
ซื้อน้องอ่ะมึงซื้อตอนเช้า
อ๋อ
อยู่ไอ้ตรงใหญ่ๆจ่าเลย
ไฟปรับได้
มันเป็นตัวตัดสั้นๆผมจะใครเอาไปนะ
มันเกลียวไฟปรับได้
สนใจ Onkyo เนี่ยผม
มันเกลียวไฟปรับได้
อืม
ไม่ลองทั้งร้านเลย ขนของเข้ามา2 ทุ่มกลายเป็น4 ทุ่ม ไม่ทำอีกแล้ว ไปแล้ว ที่ดูแล้วไงผมไม่ดูมา
อันนี้ด้วยป่ะครับ โอ้โห ซื้อไปหลายชุดซื้อไปหลายชุดเลยนะฮะ ซื้อมาซื้อบ่อยเลย โอ้โห
อย่างนี้อุ้ม
นี่ชุดเท่าไหร่นี่ซื้อไปชุดเท่าไหร่นี่
ตอนตามสภาพ1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาทเอง มันเล่นได้ไหม
ไม่มั่นใจ
เอาไปก่อนเดี๋ยวค่อยซ่อมยังคุ้มเลยเนาะ
ใช่
โอ้โห
เป็นรุ่นใหญ่
ทั้งชุดเลย แล้วถุงนี้ด้วยอันนี้ด้วยอ๋อนี่ของใครไม่รู้นะ
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ของคน
อ๋อถุงไว้เลย
นี่เขาซื้อไปแล้วเหมือนกัน
มีขานี้ด้วยเหรอโอ้โหนี่ขา
ใช่ครับ
ช่างสำรวจเนี่ย
ขากล้องวิดีโอ
ขนาดนี้เลยกล้องวิดีโอพวกถ่ายอันนี้ใช่ไหม ถ่ายละคร
ใช่ใช่พวกขาย
เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ขายอยู่6,000
ฮะ
6,000ครับ
6,000
เป็นอิตาลีนะ
เอออิตาลีเลยเหรอ
นี่ตีมาตีอิตาลีข้างบนอยู่
ไม่รู้ผม
ซื้ออีกเหรอเฮียจะเอาอีกเหรอ
ผมดูไม่ออกหรอกแต่ว่าโอ้โห
เอาเพิ่มเหรอ
นี่นะอิตาลี
นั่นแหละเฮียก็ยังซื้อไว้เพียบเลยนะ
โอ้โห พวกกองถ่ายเลยนะ
ครับผมมีถุงให้
กล้องใหญ่ๆเลยอ่ะ
ก็ผมไม่ได้เทสมาไงไม่ได้ชาร์จมาเลย
แต่
ผมขายตามสภาพผมตามสภาพเลย
เสียบเข้าโอเคแล้ว
ถ้าติดก็พอแล้ว
เสียบเข้าก็เดี๋ยวรอยแป๊บเต็มก็จำ
เพราะว่าถ้าเปิดติดปั๊บเลยติดปั๊บเลยผมจะ400ผมจะเป็น600ค่ะ ทำใจไม่ได้นะเสียเวลาเสียเวลาผม
ใช่ใช่
ตอนนี้ยังเป็นวันอังคารวันพุธอยู่นะพี่
เป็นวันพุธวันเดียวหรือวันอังคารมันไม่ค่อยได้มาแล้ว
วันพุธวันเดียวนะ วันอังคารไม่ค่อยได้มาแล้ว
ใช่คุณอยู่อังคารไม่ได้มา
นะ
แต่นี่มันจะปนอยู่ชนอยู่กับวันพุธ
สงสัยมีคนมาวันอังคารเกอร์เลยมั้งเนี่ยหลายคนมั้ง
ใช่แต่ถ้าเป็นเครื่องเสียงวันพุธอยู่แล้วไง
วันพุธอยู่แล้ว
ถ้าเครื่องเสียงวันพุธอยู่แล้ว
แล้ววันอังคารอ่ะอีพวกอิเล็กทรอนิกส์ไม่ค่อยได้มา
ไม่ได้มาแล้วเดี๋ยวนี้อิเล็กทรอนิกส์นี่
เต็มเลย
ก็รวมไปเลย
วันเดียวกันเลย ใช่วันเดียวกันเลย
ผมจะได้ไปบอกในคลิปใหม่ไปตัดไว้ใต้คลิปมาเฉพาะวันพุธนะ
B&W นี่ ไฮเอ็นนะ
ใช่แต่วันอังคาร
เนาะ
เกรดบนๆเลยอ่ะ
คือตอนนี้คือผมยัง
นานๆมาที
ไม่แน่นอนเพราะว่าทางเขาประมูลของมันยังไม่แน่นอน
ก็ B&W เท่าที่ผมสังเกตมันจะไม่ผลิตแล้ว
ก็เอาไปว่าวันพุธแล้วเนาะ
ใช่วันพุธแน่นอน
วันพุธวันเดียวไปก่อน
เกิดมาก็
ใช่วันพุธแน่นอน
เพราะว่าถ้าเกิดเดี๋ยวผมปักวันอังคารวันพุธเดี๋ยวคนมา
คนมาผิด
วันอังคารไม่เจอเนาะ
ใช่ใช่
ก็เป็นวันพุธไปก่อน นะช่วงนี้นะฮะช่วงนี้คือของขายเร็ว <laughs> หาไม่ทัน
ใช่ใช่
หาไม่ทันก็เป็นวันพุธไปก่อน นี่มีลูกค้าประจำนะคอยดักซื้ออยู่ <laughs> มาทุก
ไม่เพราะว่าพอดี
ดักตีหัว
ดัก
เพราะว่าพอดีวันคารพี่เบิร์ดเขามีที่ใหม่แล้วเขามีไปที่ใหม่
เหรอ
เล่นไพ่
มีอะไร
เดี๋ยวต้องดักกูอีก
อ่ะ เหรอ อย่าเที่ยวไปลงเฟซนะเล่นไพ่เดี๋ยวโดนเหมือนพี่เสกก็จะบอกให้ มีที่ใหม่ไพ่ก็ดีแล้วไม่ใช่หญิง ใช่ไหม
มาคุยเรื่องหญิงก็เดินหนีเลยมั้ย
เดินหนีเลย
หนีเลยอ่ะ
ตอนนี้
ฮัลโหล
ออกรถใหม่อ่ะพี่
ใช่ครับ
โอ้โหตอนนั้นใช้ Honda สีดำ
ใช้เชฟสีดำ
สีดำ อ๋อโอ้โหออกรถใหม่แล้วครับเนี่ย
ดูรุ่นมันก่อน
โอ้โหไม่มีใครเอาเลยเนี่ย B&W ของดีเนี่ย
เปิดราคาแรงไปหน่อย
ฮะ
เปิดราคาแรงไปหน่อยเพราะตอนประมูลมามันแรงเหมือนกันนะ
เปิดราคาแรงใช่ไหมแต่ ก็ของอังกฤษอะ
ของอังกฤษ
ของอังกฤษเลยไหม made in อังกฤษเลยมั้งตัวเนี้ยไม่จะดูหรอ ก็ถูกของใหม่มันหลายหมื่นเลย B&W นี่มันแน่นอนอยู่แล้ว
ต้อง อะไรครับ
ดอกยังดีอยู่เลยนะ ดอกแดง
ทวิตเตอร์ละเอียดยิบเลย
เสียงหวานนะทวิตเตอร์
ไม่ถ่ายให้ดูเฉยๆไม่ได้อะไรถ่ายไปให้ชม
ดอกนิ่มนะนวลเบียน DM 110
โอ้มันมีแอมในตัว
นี่ลูกค้าเยอะ เนี่ย ร้านพี่เบิร์ดนะฮะอยู่ที่ตรอกครุฑ
แอมดีกว่าเอาวัดแอม
โอ้โห
วัดแอมไปซ่อมได้ ไม่ค่อยเสียเลยซีดีไม่
ไม่ค่อยอ่าน
ดีฟิกเลยซีดี50 50
ลองไง
ไอ้ลองพี่เบิร์ดเขาไม่มีนโยบายลองแล้ว เขาบอกกูซื้อมากูก็ไม่ลองกูเลย
ใช่เพราะว่า ลองเริ่มงานอีกแล้ว
ใช่ แต่ถ้าลำโพงอะไม่ต้องห่วงลำโพงไม่ค่อยเสียหรอก
วันนั้นเขามาเหมาโปรเจคเตอร์ไปเกือบ10ตัว
อะไรนะ ลำโพงเหรอ
โปรเจคเตอร์เก่า
อ๋อโปรเจคเตอร์
ตัว700ราคาเหมานะถ้ารองก็กลายเป็น1,400ตัวนี้
ตัวธรรมดา
ตัวไหนไม่เสียไฟโดน1,400
เนี่ยน่าซื้อไม่เอาอ่ะท่านไม่เอาเฮียเลย
เมื่อเช้าคนที่ซื้อไอ้ซีไอ้ receiver ไป
นี่ตัวล่าง
ยังตึงๆอยู่
อ๋อ
ก็ได้เพิ่มมาประมาณ
แต่จะดูสภาพแล้วผม
ไม่
ได้ APK เหรอ ไม่เราเป็นระบบเป็น
ก็ต้องให้มันฮะ
อันดูหนังเหรอ
ไม่แอมทำ
ไอ้เราซ่อมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ เขาบอกมันซ่อมมาแล้ว เนี่ยทิ้งไว้อยู่ที่บ้านนะครับเบา
หน้าบ้านเลยอะ
โอ้โหกล่องน้ำ MD อีสปริง
แต่วันนั้นผมซื้อไป เขาเปิดอยู่แต่ขายมันไม่นิ่งเป็นแต่600แต่วันนั้นเขาเปิดอยู่ แต่ว่าทาน เขาเข้าออก ถ้าไม่อ่านมันจบเลย 5,500
แกให้แกรายงานตัวดีกว่า
ไม่ได้อยู่นะครับ